สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแล้วค่ะ มาพร้อมกับรถกระบะมือสองเป็นรถบ้านๆนะคะ ทรงสวยดูดี สี่ ประตู ห้องโดยสารกว้างๆ Toyota Vigo prerunner รถปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า VN Turbo นะคะ เกียร์ธรรมดา รถคันนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วได้สภาพแบบเดิมๆเลยค่ะ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า เครื่องแน่นขับดี ภาษีไม่ขาด เอกสารครบ รถอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะทุกท่าน เดิมๆแบบนี้นะคะ สนใจเข้าไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ นัดหมายล่วงหน้า หรือว่าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน คุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนนะคะ แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขาย เราไม่ใช่นายหน้าค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ